คุณผู้ชมคะสิทธิของมนุษย์อย่างหนึ่งนะคะก็คือสิทธิในการเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับประทานอาหาร การเลือกใช้สินค้าและบริการนะคะทั้งนี้ก็เพื่อตอบสนองต่อความต้องการในชีวิตประจำวันและอำนวยความสะดวกให้กับตัวเอง แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าสิ่งที่เราเลือกไปนั้นจะปลอดภัยกับชีวิต และจะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปอย่างแท้จริงหรือเปล่านะคะ
จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตามหน้าหนังสือพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของน้ำหมักมหัศจรรย์ที่มีการโฆษณาว่ามีสรรพคุณรักษาโรคได้ทุกชนิด แต่เมื่อตรวจสอบกลับพบว่าน้ำหมักไม่สามารถรักษาโรคได้อย่างที่โฆษณาไว้ มิหนำซ้ำยังเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีไส้กรอกผสมสารกันบูด ราคาน้ำดื่มที่แพงเกินจริงในห้างสรรพสินค้าหรือโรงภาพยนตร์ รวมถึงสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่มีคุณภาพเป็นต้น สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคกำลังตกอยู่ในสภาวะถูกเอาเปรียบ เพราะสิ่งที่เราคิดว่าเลือกมาเป็นอย่างดีแล้ว กลับไม่มีความคุ้มค่า และปลอดภัยต่อชีวิตของเราเลยแม้แต่น้อย และเพื่อเป็นการปกป้องผู้บริโภคจากการถูกเอาเปรียบ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคปี 2522 จึงเกิดขึ้นเพื่อกำหนดสิทธิ หน้าที่ของผู้บริโภค และผู้ประกอบการธุรกิจให้ชัดเจนยิ่งขึ้น รวมทั้งจัดตั้งองค์กรของรัฐให้เข้ามาดูแลคุ้มครองผู้บริโภค จนมีการกำหนดให้ทุกวันที่ 30 เมษายนของทุกปี เป็นวันคุ้มครองผู้บริโภคนอกจากนี้ผู้บริโภคยังได้รับความคุ้มครองจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 61 ว่าด้วยสิทธิของบุคคลซึ่งเป็นผู้บริโภค ย่อมได้รับความคุ้มครองในการได้รับข้อมูลที่เป็นความจริง และมีสิทธิร้องเรียน เพื่อให้ได้รับการแก้ไขเยียวยาความเสียหาย รวมทั้งมีสิทธิรวมตัวกันเพื่อพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภค
สิทธิมี 5 ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกสิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ ประการที่ 2 สิทธิที่จะได้รับ มีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ ประการที่ 3 สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ ประการที่ 4 สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา และประการที่ 5 สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาชดเชยความเสียหายครับ
เหมือนบางตลาดนัดบางที่หรือว่าตลาดขายสินค้าของสดนะคะบางที่ก็จะเรียงของตามแผงร้านค้าจะเอาของดีๆไว้โชว์ด้านหน้าแล้วก็จะไม่ให้เราหยิบของหรือเลือกของของเองเวลาเขาตักก็จะตักด้านหลังให้ซึ่งจะเป็นของที่ไม่มีคุณภาพหรือของเสีย จะ กลบอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็จะเอาตัวนั้นให้เรา
ตาชั่งที่ให้ลูกค้าเห็นน่ะมันจะ
สองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งใช้ได้อีกฝั่งหนึ่งใช้ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งใช้ได้อีกฝั่งหนึ่งใช้ไม่ได้อะ เออส่วนมากนะตามตลาดอะ
ผู้บริโภคควรที่จะ มีความละเอียดรอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปซื้อสินค้าหรือรับบริการต่างๆนะครับ ควรที่จะดูฉลาก ดูการโฆษณาให้รอบคอบก่อน ดูฉลากให้ละเอียด แล้วในเรื่องของสัญญาก่อนที่จะไปทำสัญญาก่อนที่จะไปตกลง ทำนิติกรรมอะไรต่างๆ นั้นก็จะต้อง อ่านรายละเอียดของข้อกำหนดในสัญญาเงื่อนไขต่างๆของสัญญาให้ครบถ้วนถูกต้อง
นอกจากจะมีกฎหมายและองค์กรที่คอยดูแลคุ้มครองผู้บริโภคแล้วนะคะ ตัวผู้บริโภคเองก็ควรที่จะรู้จักปกป้องสิทธิของตนเอง อย่าลืมนะคะเลือกซื้อสินค้าครั้งใด ควรดูวันเดือนปีที่ผลิต วันหมดอายุ เข้าใจในรายละเอียดของสินค้าและบริการนั้นอย่างชัดเจนนะคะ เพื่อที่คุณเองจะได้เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ และปลอดภัยกับชีวิตของคุณค่ะ
คือคุณค่าของคน คือความหมายบรรดามี คือวิธี แห่งความเป็นคน